วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการสอบสัมภาษณ์ เข้ารับราชการท้องถิ่นกันครับ คือหลายคนอาจจะมองว่ามันก็แค่เข้าไปนั่งตอบคำถามธรรมดาธรรมดา แต่จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาจากช่อง YouTube ของผู้มีประสบการณ์ตรงหลายท่านเนี่ย โหทำให้เห็นภาพเลยครับว่า จริง ๆ แล้วมันเหมือนการแสดงละครเวทีเล็ก ๆ มากกว่า ที่เราต้องรับบทเป็นผู้สมัครในอุดมคติ แล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองให้น่าสนใจที่สุดในเวลาสั้น ๆ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การทดสอบความรู้นะคะ แต่มันคือการทดสอบการนำเสนอตัวตน กรรมการไม่ได้แค่อยากรู้ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง แต่อยากเห็นว่าคุณเป็นคนแบบไหน แล้วจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรได้ยังไง การเตรียมตัวมันเลยไม่ใช่แค่การท่องคำตอบไปพูด แต่มันคือการกำกับการแสดงครั้งสำคัญเลยค่ะ
เปิดฉากด้วย สาม คำถามบังคับที่ต้องเจอแน่ ๆ ไปจนถึงฉากด้นสดที่ต้องใช้ไหวพริบ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ประกอบฉากอย่างแฟ้มสะสมงานด้วย เรียกว่าเจาะลึกกันทุกมิติเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ฉากแรกเลย บรรยากาศหน้างานก่อนเข้าห้องสอบ จากคลิปของคุณบอลเอ็กแซมนี่เล่าได้เรียวมาก เขาบอกว่าต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เดินทางแต่เช้ามืดเลยนะครับ เพื่อไปให้ถึงสนามสอบก่อนเวลาเยอะๆ ซึ่งการไปถึงเช้าเนี่ยมันสำคัญกว่าแค่การไปดูบอร์ดประกาศนะ
ใช่เลยค่ะ มันคือการส่งสารอย่างแรกโดยที่เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย ลองนึกภาพตามนะคะ กรรมการอาจจะเดินผ่านไปมา หรือมองออกมาจากห้อง เขาเห็นเราตั้งแต่ตอนนั่งรอแล้ว การแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อย การนั่งรออย่างสงบ มีสมาธิ มันสะท้อนวุฒิภาวะและความพร้อมของเราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ มันคือการสร้างความประทับใจที่เริ่มตั้งแต่ก่อนสัมภาษณ์จะเริ่มอีก
อ๋อ นั่นหมายความว่าการสัมภาษณ์มันเริ่มตั้งแต่ก่อนเราเดินเข้าห้องสอบอีก คือคะแนนความประทับใจมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราปรากฏตัวในสนามสอบแล้ว ในคลิปยังเน้นเรื่องการแต่งกายด้วยครับว่าทุกคนจัดเต็มมาก ถ้าเราเตรียมตัวไปไม่ดีพอเนี่ยอาจจะเสียความมั่นใจไปตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย แล้วก็เรื่องเอกสารสำคัญต่างๆ บัตรประจำตัวสอบ บัตรประจำตัวสอบ วุฒิการศึกษา ทะเบียนบ้านทั้งตัวจริงสำเนา รวมถึงผลตรวจ เอ ที เค ใบรับรองแพทย์ทุกอย่างต้องเป๊ะ
การเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยนะคะ มันสะท้อนคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการทำงานราชการเลย นั่นก็คือความละเอียดรอบคอบแล้วก็ความรับผิดชอบค่ะ มันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่บอกอะไรเกี่ยวกับตัวเราได้เยอะมาก แล้วกรรมการสังเกตแน่นอนค่ะ
เอาละครับ พอเราสร้างบรรยากาศที่ดีตั้งแต่ก่อนเข้าห้องแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาเปิดฉากการแสดงของจริง ซึ่งมันมักจะเริ่มต้นด้วยบทพูดที่เหมือนถูกกำหนดไว้แล้ว หรือที่ผู้เชี่ยวชาญในช่องติวสอบกอพอเรียกว่า สาม คำถามบังคับ ที่ห้ามตอบว่าไม่ทราบเด็ดขาด
คำถามแรกเลยก็คือ
การแนะนำตัวเองค่ะ นี่คือบทพูดเปิดตัวของเราเลย ไม่ใช่แค่การบอกชื่อสกุลนะคะ แต่มันคือโอกาสทองในนาทีแรกที่จะทำให้กรรมการสนใจเรื่องราวของเรา โครงสร้างที่กระชับสั้นก็ควรจะเริ่มจากข้อมูลพื้นฐาน ชื่อ สกุล อายุ ภูมิลำเนา แล้วค่อยตามด้วยประวัติการศึกษาค่ะ
อ๋อ มีเทคนิคที่น่าสนใจจากในคลิปด้วยครับ คือตอนพูดถึงประวัติการศึกษาเนี่ย ควรไล่ลำดับตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไป ไม่ใช่พูดแค่วุฒิสูงสุดอย่างเดียว เหมือนเป็นการให้เกียรติสถาบันที่เราจบมาด้วย จากนั้นก็ค่อยพูดถึงประสบการณ์ทำงาน หรือกิจกรรมที่ผ่านมา ซึ่งต้องเลือกเล่าเฉพาะที่มันเชื่อมโยงกับตำแหน่งที่เราสมัครจริง ๆ ไม่ต้องเล่าทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ และเพื่อทำให้บทเปิดตัวของเราทรงพลังยิ่งขึ้น ช่องวิถีครูบ้านๆเขาแนะนำเทคนิคการปิดท้ายที่น่าสนใจมากคือ การจบการแนะนำตัวด้วยประโยคที่แสดงวิสัยทัศน์หรืออุดมการณ์ของเรา เช่น และหากได้รับโอกาสให้เข้ารับการบรรจุ กระผมตั้งใจจะนำความรู้ด้าน มาพัฒนาระบบการทำงานขององค์กรให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ ประโยคแบบนี้มันเปลี่ยนการแนะนำตัวธรรมดา ให้กลายเป็นการประจาศเจตนารมณ์ที่น่าจดจำทันทีเลย
โห ฟังดูดีมากเลยครับ พอเราเปิดตัวได้น่าสนใจแล้ว คำถามบังคับข้อที่ สอง ที่ตามมาติดๆก็คือ ความรู้เกี่ยวกับองค์กร คำถามนี้ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะครับ พอมันวัดว่าเราอยากทำงานที่นี่จริง ๆ หรือแค่หว่านใบสมัครไปทั่ว
ใช่ค่ะ มันคือการทดสอบความใส่ใจ กรรมการอยากรู้ว่าคุณทำการบ้านมาดีแค่ไหน รู้ไหมว่าวิสัยทัศน์ พันธกิจ หรือภารกิจหลักของหน่วยงานคืออะไร การตอบคำถามนี้ได้ดี มันแสดงให้เห็นว่าเราให้เกียรติองค์กร และมองเห็นตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่จริง ๆ ไม่ใช่แค่มาสอบผ่านๆไป
ซึ่งข้อมูลพวกนี้หาไม่ยากเลยครับ แค่เข้าเว็บไซต์ของหน่วยงาน อ่านให้เข้าใจก็เอามาตอบได้แล้ว มาถึงคำถามบังคับข้อสุดท้ายครับ คือความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งที่สมัคร ข้อนี้ก็ห้ามตอบว่าไม่รู้เด็ดขาดเหมือนกัน และแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดก็อยู่ใกล้ตัวมาก นั่นคือประกาศรับสมัครสอบนั่นเอง
แนวทางการตอบที่แสดงความเป็นมืออาชีพก็คือการสรุปให้กรรมการฟังเลยค่ะ อาจจะขึ้นต้นว่าจากที่ได้ศึกษาขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบของตำแหน่งนี้มานะคะ พบว่ามีภารกิจหลักๆ อยู่ สาม ด้านคือ หนึ่ง แล้วก็อธิบายไปทีละข้อ การตอบแบบนี้มันโชว์ทักษะการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการนำเสนอของเราไปในตัวเลยทำให้กรรมการเห็นว่าเราไม่ใช่แค่รู้ แต่เราเข้าใจเนื้องานจริง ๆ
หลังจากจบสามคำถามบังคับที่เหมือนเป็นบทพูดที่เราเตรียมมาแล้ว ทีนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงที่ท้าทายที่สุดครับ คือช่วงดนสด หรือกลุ่มคำถามวัดกึ๋งที่เน้นทดสอบไหวพริบ ทัศนคติและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
คำถามอมตะตลอดกาลที่เจอกันแทบทุกคนเลย ถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งให้ทำในสิ่งที่ผิดระเบียบหรือกฎหมาย จะทำยังไง
คำถามนี้เป็นเหมือนบททดสอบทางจริยธรรมเลยค่ะ จากการสังเคราะห์ข้อมูลในหลาย ๆ คลิปเนี่ย แนวทางการตอบที่ดีที่สุดไม่ใช่การตอบแบบหักด้ามพร้าด้วยเขาว่า ผมไม่ทำเด็ดขาดครับ เพราะมันอาจจะดูแข็งกระด้างเกินไป แต่ควรใช้ศิลปะในการสื่อสาร โดยอาจจะตอบว่า เบื้องต้นจะขออนุญาตทบทวนข้อกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้อง และชี้แจงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นให้ผู้บังคับบัญชาทราบด้วยความเคารพ เพื่อหาแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องร่วมกันค่ะ
แต่การทำแบบนั้น โดยเฉพาะการบอกว่าจะทำบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ด้วย มันจะไม่ถูกมองว่าเป็นการแข็งคอหรือสร้างกรอบป้องกันตัวเองมากไปเหรอครับ อาจจะทำให้ทำงานร่วมกับผู้บังคับบัญชาในระยะยาวลำบากหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ผู้สมัครหลายคนกังวล แต่เราต้องเข้าใจเจตนาที่ซ่อนอยู่ของคำถามนี้นะคะ กรรมการไม่ได้ต้องการหาลูกน้องที่เป็น yes man แต่เขากำลังมองหาข้าราชการที่สามารถรักษาสมดุลระหว่างการปฏิบัติตามคำสั่ง กับการรักษาหลักการความถูกต้องได้ การตอบอย่างมีศิลปะและมีหลักการ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนกล้าหาญทางจริยธรรม แต่ก็ยังรู้จักกาลเทศะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ล้ำค่ามากค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือต้องหนักแน่นในหลักการ แต่ต้องนุ่มนวลในวิธีการสื่อสารนั่นเอง ยังมีคำถามวัด อี คิว อีกหลายข้อเลยนะครับ เช่น หากเพื่อนร่วมงานทะเลาะกัน จะทำยังไง ซึ่งแนวตอบก็คือ วางตัวเป็นกลาง รับฟัง ยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก หรือคำถามวัดการรับมือกับแรงกดดัน อย่าง จะทำยังไงถ้าต้องทำงานภายใต้แรงกดดันจากนักการเมือง คำตอบก็ยังคงเป็นหลักการเดิมคือ ถูกต้องมากกว่าถูกใจ
ถูกต้องค่ะ หัวใจของคำตอบสำหรับคำถามเชิงสถานการณ์เหล่านี้ คือการแสดงให้เห็นว่าเรายึดมั่นในหลักการและประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะกดดันแค่ไหนก็ตาม
แต่มีคำถามวัดไหวพริบอยู่ข้อหนึ่งจากคลิปของคุณบอล Exam ที่ผมว่ามันเหนือความคาดหมายไปมากเลยครับ กรรมการถามว่าถ้ามีเงิน สิบ บาทจ่ายภาษีไป หก บาท แล้วทำไมถึงไม่ได้รับเงินทอน โหคำถามนี้ถ้าเป็นผมเจอเอง คงอึ้งไป สาม วินาทีเลยครับ ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ในสนามสอบราชการ มันเหมือนคำถามเชาวน์มากกว่า
น่าสนใจมากค่ะ สิ่งที่กรรมการต้องการจากคำถามนี้ ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเป๊ะๆเพียงคำตอบเดียวนะคะ แต่เขาต้องการดูกระบวนการคิดของเราภายใต้ความกดดัน เขาอยากเห็นว่าเรามีตรรกะในการหาเหตุผลไหม เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงคำตอบอาจจะเป็นไปได้หลายอย่าง เช่น อาจจะเพราะค่าภาษีคือ หก บาทพอดี หรืออาจจะจ่ายเป็นเหรียญบาท หก เหรียญก็ได้
สิ่งสำคัญคือการแสดงให้เขาเห็นว่าเราคิดอย่างเป็นระบบไม่ตื่นตระหนกค่ะ
พอผ่านช่วงด้นสดที่ตื่นเต้นไปแล้ว ก็จะมาถึงฉากที่มองไปข้างหน้าครับ คือกลุ่มคำถามเกี่ยวกับอนาคตและเป้าหมาย ซึ่งกรรมการต้องการเห็นเส้นทางการเติบโตของเราในองค์กรคำถามยอดฮิตเลยก็คือ มองภาพตัวเองในอีก ห้า ปีข้างหน้าไว้ยังไง
คำถามนี้คือโอกาสที่เราจะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความภักดีต่อองค์กรค่ะ คำตอบที่ดีควรจะเชื่อมโยงอนาคตของเราเข้ากับเส้นทางความก้าวหน้าขององค์กร เช่น ใน ห้า ปีข้างหน้าดิฉันตั้งใจจะเรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์ในตำแหน่งนี้ให้เชี่ยวชาญ และเติบโตไปตามสายงาน เพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับองค์กรต่อไปค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้มองที่นี่เป็นแค่ทางผ่าน
มีอีกคำถามที่ทันสมัยมาก และเปิดโอกาสให้เราโชว์วิสัยทัศน์ได้เต็มที่คือ จะนำเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ มาปรับใช้กับงานได้ยังไง ซึ่งในคลิปของคุณ Born Exam มีตัวอย่างที่น่าทึ่งมากครับ ผู้เล่าซึ่งมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ ได้นำเสนอแนวคิดการพัฒนาระบบจัดเก็บภาษีออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่เพื่อประเมินภาษีที่ดิน
นี่คือคำตอบที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าผู้สมัครไม่ได้คิดจะเข้ามาทำงานตามกรอบเดิมๆ แต่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และพร้อมที่จะนำนวัตกรรมมาพัฒนางานให้ดีขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรกำลังมองหาเลย
และอีกคำถามปิดท้ายในกลุ่มนี้ที่ผมว่าดีมาก คือจะวัดประสิทธิภาพการทำงานของตัวเองได้ยังไง ผู้เล่าในคลิป ซึ่งสมัครตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ ตอบได้คมคายมากครับ เขาบอกว่าจะวัดจาก หนึ่ง ความถูกต้องแม่นยำในการคำนวณภาษี และ สอง การจัดเก็บภาษีได้ตรงตามเป้าหมาย ซึ่งเป็นคำตอบที่จับต้องได้เป็นรูปธรรม และผูกติดกับเป้าหมายขององค์กรโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ การตอบแบบนี้แสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจเป้าหมายของตำแหน่งงาน และพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์การทำงานของตัวเองอย่างมืออาชีพ
เราคุยกันเรื่องการตอบคำถามมาเยอะแล้วนะครับ แต่จะมีวิธีไหนที่เราจะสามารถนำเสนอตัวเองได้โดยที่ยังไม่ต้องพูดอะไรเลย นี่คือจุดที่เครื่องมืออย่างแฟ้มสะสมงาน หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่าแผ่นพับ เข้ามามีบทบาทสำคัญครับ ซึ่งในช่องลูกชาวนานักล่าฝันและอ่านวนไป Channel ต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าจำเป็นมาก เขาใช้คำว่าทำเกินดีกว่าขาด
ถูกต้องค่ะ เพราะ portfolio คืออุปกรณ์ประกอบฉากชิ้นเดียวที่เราสามารถควบคุมและนำเข้าไปในห้องสอบได้ มันคือเครื่องมือที่ช่วยเล่าเรื่องราวของเราในมุมที่คำพูดอาจจะสื่อไปไม่ถึง สิ่งที่ควรมีในนั้นนอกเหนือจากข้อมูลพื้นฐาน ประวัติการศึกษาและประสบการณ์แล้ว ส่วนที่สำคัญที่สุดคือส่วนที่แสดงวิสัยทัศน์และตัวตนของเราค่ะ
แล้วในส่วนของวิสัยทัศน์นี่เราจะใส่อะไรลงไปได้บ้างครับ
อาจจะใส่คติประจำใจในการทำงาน ซึ่งคติที่ทรงพลังมากในแวดวงราชการคือ ครองตน ครองคน ครองงานค่ะ ครองตนคือการมีวินัยควบคุมตนเองให้อยู่ในคุณธรรม ครองคนคือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และครองงานคือการบริหารจัดการภารกิจให้สำเร็จลุล่วง มันคือหัวใจของการเป็นข้าราชการใน สาม คำเลย การใส่คตินี้พร้อมคำอธิบายสั้นๆ จะแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในแก่นของงานราชการอย่างลึกซึ้ง
ในคลิปลูกชาวนานักล่าฝัน เล่าเคสที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าตอนแนะนำตัวกรรมการแทบไม่ได้มองหน้าเขาเลย แต่พอเขายื่นแผ่นพับให้เท่านั้นแหละ กรรมการทั้ง สาม คนหยุดทุกอย่างแล้วก้มลงอ่านพร้อมกันทันที เขาบอกว่ามันเปลี่ยนบรรยากาศในห้องไปเลย จากความตึงเครียดกลายเป็นความสนใจ นี่คือพลังของมันจริง ๆ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะ และเทคนิคการยื่นก็สำคัญ ควรยื่นในช่วงที่แนะนำตัวเองจบพอดี โดยกล่าวอย่างสุภาพว่าสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติและผลงาน ท่านคณะกรรมการสามารถพิจารณาได้จากเอกสารที่ได้จัดเตรียมมาค่ะ จะเป็นการส่งมอบที่ดูเป็นธรรมชาติและน่าสนใจที่สุด
หลังจากที่เราเจาะลึกกันไปทุกฉากทุกตอนของการสัมภาษณ์แล้ว ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้การแสดงครั้งนี้ประสบความสำเร็จ มันคืออะไรครับ
คิดว่ามี สาม แกนหลักนะคะ อย่างแรกเลยคือกรรมการไม่ได้ทดสอบแค่ความรู้ที่คุณมี แต่กำลังทดสอบความพยายามที่คุณใส่เข้าไปกับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ การเตรียมตัวมาอย่างดีที่สุดทั้งข้อมูล การแต่งกายหรือการซ้อมตอบคำถาม คือการส่งสารที่ทรงพลังมากที่สุดว่า ดิฉันอยากทำงานที่นี่จริง ๆ มันคือการแสดงความเคารพต่อโอกาสและสถานที่
ครับผม แล้วประเด็นที่สองล่ะครับ
คือการเป็นตัวของตัวเองอย่างมีกลยุทธ์ค่ะ แสดงความจริงใจ แสดงความเป็นตัวตนของเราออกมา แต่อยู่ในกรอบที่องค์กรต้องการเห็น ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือการเลือกนำเสนอแง่มุมที่ดีที่สุดของเราที่สอดคล้องกับตำแหน่งงานนั้น
และสุดท้าย
ๆ คือการตอบคำถามอย่างมีโครงสร้างค่ะ ไม่ว่าจะเจอคำถามง่ายหรือยาก การพยายามลำดับความคิดและตอบเป็นข้อๆ หรือเล่าเรื่องอย่างมีที่มาที่ไป จะทำให้คำตอบของเรามีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ และแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนมีตรรกะในการคิด ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการทำงานค่ะ
ครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกกันไปทั้งหมดนี้ มันก็เกิดคำถามชวนคิดขึ้นมาคำถามหนึ่ง นั่นคือท้ายที่สุดแล้ว การสัมภาษณ์คือการแสดงตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือคือการสวมบทบาทของคนที่องค์กรต้องการให้แนบเนียนที่สุดกันแน่ และเราจะหาจุดสมดุลที่ลงตัวระหว่างสองสิ่งนี้ได้ยังไง ในการนำเสนอตัวเองให้กรรมการประทับใจ ภายในเวลาเพียงกี่นาที ก็เป็นเรื่องที่น่ากลับไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ